บาโอจิภูมิใจเสนอ เพชรตัดเพชรคอนเสิร์ต
สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลนะครับวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนร่วมสนุกในงานบาโอจิภูมิใจเสนอเพชรตัดเพชรคอนเสิร์ตมาร่วมสนุกพร้อมกันนะครับผมที่ลานจอดรถด้านหลังศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นครั้งแรกของรายการเลยนะเนี่ยที่จะยกทัพศิลปินในรายการไปหาพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับนำทีมโดยนี่เลยครับ ก้องห้วยไร่ วันที่สองเบิร์นปทุมราช และก็มีเสริมทัพขึ้นมาพิเศษก็คือผมเองครับนุ๊กธนดลแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นหลินวลันลัตน์อีกคนหนึ่งก็จะเป็นนุอนุกูลแล้วก็เตวิชชัยทัศน์นะครับผมพร้อมกระจายความสุขสุดเหวี่ยงให้กับพี่ๆ FC ทั่วประเทศเลยนะครับทั้งห้าจังหวัดมาร่วมสนุกกับกิจกรรมจากสปอนเซอร์ของพวกเรานะครับและก็ที่สำคัญเลยร่วมชมงานนี้ฟรีตลอดงานแล้วเจอกันนะครับ